วิธีการเดินทางไปสี่เขาดรุณี ดูคลิปจบเที่ยวตามได้เลย เริ่มออกเดินทาง หกโมงเช้าจากโรงแรม Howdy Smart Hotel เดินไปรถบัสนะคะ ที่สถานีซินนานเหมินค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบห้า นาที เราใช้เวลาในการเดินทางไปสี่เขาดรุณี สี่ถึงห้า ชั่วโมง ผ่านไป สอง ชั่วโมงเขาจะให้แวะจุดพักรถนะคะ ด้านในจะมีมินิมาร์ทแล้วก็ห้องน้ำให้เข้าด้วยคนละหนึ่งหยวนเอง นั่งรถต่อสักพักเจอหมีแพนด้าสัญลักษณ์ของชงเฉียววอลเล่ก็ลงจากรถได้เลย แล้วเราก็เดินต่อไปเพื่อขึ้นแท็กซี่ เพื่อที่จะไปที่พักช้างพิงอินของเรา ค่าแท็กซี่คนละ สิบ หยวน ถึงที่พักเอาสัมภาระเก็บเรียบร้อยนะคะ เราก็เดินทางต่อไปเลย และให้โรงแรมเรียกแท็กซี่ให้เพื่อเดินทางไปสีเขาดารุณีคนละ สิบห้า หยวน ถึงอุทยานแล้วนำพาสปอร์ตไปแลกตั๋วเข้านะคะ และขึ้นบัสเพื่อไปจุดสูงสุดของอุทยาน เป็นจุดที่รถบัสจะมาส่งเราตรงนี้ค่ะ ทุกคนจะเห็นวิวเทือกเขาของสี่ดรุณีด้านบนเลย เพื่อนๆสามารถนั่งรถบัสไปเที่ยวตามจุดต่างๆได้เลยค่ะ และสำหรับใครที่มีเวลาก็สามารถเดินได้เลยนะ แต่ว่าระยะทางค่อนข้างไกลมากค่ะ แต่ละจุด และตอนขึ้นรถบัสต้องขึ้นลงให้ถูกจุดด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าอยากจะดื่มด่ำกับบรรยากาศแบบไหนในอุทยาน ไม่ว่าจะเดินป่าล่องแพยาง หรือว่าเดินถ่ายรูปเล่นกับจามารี กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ เพราะคลิปหน้าจะมาสอนวิธีการเดินทางกลับเมืองเฉิงตูกัน